ที่ใต้ติดกับอ่าวไทยและที่กราัตกติดกับจังหวัดทุกปีในโอกาสที่ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมขอให้ท่านได้เยี่ยมชมสถานที่สําคัญของจังหวัดในพิธีเปิอกิจกรรมพัฒนาศักยภาพี่ันนัยสุนทเจารสิบแปด ชันขอเก่าวัฒนธรรมสร้างสรรค์กลุ่มอารยธรรมคือของกลงุ่มจังหวัดภาคตะวันเพื่อที่จะนําทุนทางทวัฒนธรรมในพื้นที่มาส่งเสริมและพัฒนานให้เป็นแหล่งเรียนรู้หว่งที่2 0ถึง2มราค2 5จะจับสื่อมประชาสัมพันกันผมรู้ะะสึกเป็นเกียรติจเป็นอย่า,า,งงานะที่ได้เป็นะธากรมีกำหนดระยะเวลา2วันโดยที่วันที่1จะเป็นการ และกิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการจัดทำสื่อคอนเทนต์ในการที่สนับสนุนวิทยากรบรรยายและให้ความรู้ประวัติการอบรมสมัยทวารวดีละครพร้อมจันบุรีเจ้าบ้านก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วนะยินดีครันะครับแต่เป็นงานของปาจีใช่ไหมก็ขอบคุณนะครับก็แต่อย่าลืมว่าที่เลือกจันทุกเรี่องนะครับมันเรื่องจำเป็นนะครับแล้วถ้า ไอเห็นหน้าผมเนี to to os, t <t ่ยล่าสุดนะมีในเพื่อโทรมาหาผมบอกว่าวัดจะมีคนย้ายอะไรสารลาให้ลูกบอกว่าเออจะยกมาให้ที่วัด่า ครับ,รบพร้อมๆนะครับตล้องคำหนึ่งสองสาม